อืม
อ่ะอีพ่อเอาส่ำนี้ก็พอเลย
<laughs>
อ้าวอีแม่
โอ้ ขอบใจหลาย ๆ ขอให้มีความสุขปีใหม่
แม่ก็ให้อีแม่ หมื่นหนึ่ง
เออ <laughs>
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้มาพบเพาะกับบ่าวน้อยคือเก่า มื้อนี้พี่น้องวันที่สิบสี่เขาเจ้า อ่าเป็นมื้อปีใหม่พี่น้อง เป็นมื้อเอาพระลงเนาะทางบ้านบ่าวน้อยเนาะ เป็นมื้อสรงน้ำพระพี่น้อง เขาเจ้าจะเด่นจะกินปีใหม่ แต่ว่าเนื่องในโอกาสอัน เนื่องในโควิดพี่น้องเขาเจ้าก็ ประกาศบ่ให้เด่นบ่ให้ชุมนุมเนาะ ก็บ่ได้กินบ่ได้เด่น ปีนี้พี่น้องเอ้ยเป็นคือกูปีหั่นแหละสามปีมา <laughs> ตอนนี้ว่าน้อยใส่เสื้อ อันเด่นปีใหม่ เขาเอิ้นเสื้ออิหยังเสื้อลายดอกวะ น้องเนียว โอ้เอาน้องวะ พี่น้องเอ้ย เนื่องในโอกาสอันปีใหม่พี่น้อง กะ มื้อนี้บ่าวน้อยสิมี เฮ็ดคลิปเซอร์ไพรส์เนาะ คือบ่าวน้อยสิให้เงินพ่อแม่พี่น้องให้เงินพ่อกับแม่เนาะ เนื่องในโอกาสปีใหม่พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเรากำลัง รดสวนอยู่พี่น้องรดผักเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เวลาสี่โมงครึ่งแหละ ทางนั้น ก็สิกินเป็นบางเฮือนเนาะเขาเจ้าสิเปิดเพลงกิน กินเหล้ากินเบียร์หั้นนะ เป็นบางเฮือน ก็ซึ่งมื้อนี้พี่น้องบ่าวน้อยอัน สิเอาเงินไปให้แม่เนาะ ให้แม่บ่าวน้อยก็คือบ่าวน้อยเคยเว้าในอันคลิปก่อน ตอนซื้อโทรศัพท์ให้เอื้อยหั้นแหละ ว่าบ่าวน้อยบ่ค่อยได้ให้เงินเดือนพ่อแม่เนาะ ส่วนหลายก็สิแม่นใช้จ่ายในครอบครัวก็ ออกช่วยกันหั้นนะ ซื้อนั่นซื้อนี่ แต่ว่าสิให้เงินแม่หั้น ก็บ่ค่อยได้ให้พี่น้อง เดือนนี้เนาะ เพราะบ่าวน้อยซื้อรถนั่นเด้ เดือนนี้ซื้อรถ มอไซค์ตัวนั้นแล้วก็ หาก็สิเก็บกำโฮมเงินก็มันบ่ทันได้ดอกพี่น้อง เก็บไปเนาะทีละเล็กทีละน้อย เป็นคนที่แบบ โฮมเงินบ่ได้พี่น้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหลายบ่าวน้อยนะ แล้วก็เงินค้ำกำแก้วก็หายากพี่น้องจักสิหาจั่งใดคุมื้อนี้ ได้แต่ถ่ายคลิปนี่แหละ บางมื้อก็บ่ได้ลงคลิป <laughs> มันคิดอันคอนเทนต์บ่ออกก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้เงินมาแต่ละบาท แต่ละสตางค์เนาะ ยากหลาย ตอนนี้อีแม่กำลัง หดผักเด่นกับสายป่านอยู่ จักหน่อยแล้วไปถ่ายคลิป กับเพิ่นเนาะ แล้วสิให้อีพ่อนำพี่น้อง ก็คือ เงินนี้เป็นเงินที่บ่าวน้อยภูมิใจอีหลีเลย ได้อ่า บ่าวน้อยได้เงินจาก TikTok เนาะ TikTok ครั้งแรกเลย ก็คือบ่าวน้อยเล่น TikTok นั่นแหละบ่คิดว่ามันสิ ได้เงินหั้นนะ เล่นมา มีคนเบิ่งหลายอยู่แต่ว่าเล่นมาซื่อๆบ่เคยได้เงินเนาะ ก็หาก็มาเดือนนี้แหละพี่น้องบ่าวน้อยเริ่ม อ่า
ไม่เหยียบ
เฮ็ดงาน ว่าเริ่ม
น้องโอ๊ต
มีคนมา ให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องใน TikTok บ่าวน้อยนั่นแหละ ช่อง TikTok ก็คือมันเป็นสิเป็นงานไลฟ์สดพี่น้องโปรโมต แอปไลฟ์สดของเขาเจ้าเนาะ คือบ่าวน้อยก็ได้เฮ็ด เดือนหนึ่ง เดือนแรกบ่คิดว่ามันสิได้ดอกเห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ คือ บ่าวน้อยเฮ็ดเดือนแรก หากะ ไลฟ์เนาะพี่น้อง ก็คือเราไลฟ์สด เดือนหนึ่งนี่แม่นสิบวัน วันละหนึ่งชั่วโมง พี่น้องแล้วก็โปรโมต อ่า แอป Bigo หั้นแหละแอปที่บ่าวน้อยไลฟ์สดหั้นแหละโปรโมตให้เขาเจ้าลง TikTok เนาะ ก็โคตรภูมิใจเลยมัน ได้มาเนาะพี่น้องเนาะก็คือเขาเจ้าติดต่อมา เบิ่งเมื่อวานนี่แหละเขาเจ้าโอนเงินมาให้เนาะ แล้วสิมาบอกพี่น้องว่าเท่าไหร่เนาะพี่น้อง บ่าวน้อยรับงานครั้งแรก ใน TikTok ได้มาเบิดก็บ่าวน้อยก็เลยสิว่า สิให้อีแม่อีพ่อเบิดเลยซะ บ่แม่นเงิน YouTube เด้อพี่น้องเป็นเงินจาก TikTok เนาะ ช่อง TikTok บ่าวน้อยครับมีผู้ติดตาม สี่แสนกว่าพู้นแหละพี่น้อง สี่แสนกว่า หลายกว่า YouTube <laughs> ส่วนหลายสิเป็น คนลาว คนลาวคนไทยก็ หลายคือกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีคนเบิ่งเลย <laughs> บ่ได้ลงคลิป เฮ็ดคลิปตลกลงจั่งซั้นจั่งซี้เขาเจ้าก็เบิ่งเนาะ ไปกะซั้นเราไป เซอร์ไพรส์อีแม่กันเลยบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยน้องนิวมาเด่นบ่สบายดี
สวัสด
เอ้า <laughs> มันเต็งตีนตัวเองแล้วบ่ล่ะ
ี
เจ็บบ่ล่ะ
หืม
ฮะ เป็นเลือดออกเลยบ่ ฮะ บ่ได้ไปเด่นปีใหม่กับเขาเจ้าบ่ มานี่โอ้เท่แท้ทงทรงผมเมื่อวานนี่วันเกิดเจ้าบ่ล่ะ
อืม
ใครตัดให้ทรงผม
เจ้า
<laughs> อ้าวสบายดีเบิ่งสายปานมันย่างยังไงเนี่ยสบายดีพ่อแม่ป้าลุงโอ้คือมาแต่งสุดงามแถวโอ้ทางนี้
ทางนี้ก็ดีแหละทางนี้ดีแหละ
อ้าวสบายดีเบิ่งน้องอ้นน้องอ้นสบายดีก่อนสบายดีป้าลุงเบิ่งสบายดีเบิ่งทุทุทุเบิ่งเอ้
เออเอาขึ้นสูงๆจ้ะว่า
ย ทุงามๆนี่ติแหละ
ถูกงามๆมึงล่ะถูกงามๆ
สูงๆ โอ้ย
ดีงามๆมึงล่ะ
มาพี่มาพี่ไปไปไปหดผักผมไปไปชาปานไปไปปาจะพาไปบรรยากาศตอนแรกมีแต่พวกอันไอ้ซุกพี่น้องเพิ่นไปสรงน้ำพระว่าน้อยบ่ได้ไปเนาะอยู่เพื่อนไปกับทีมงานสาวตีบสาวอาเอ๊ะบรรยากาศยามแลงตอนเพลงก็ฮ้อนพี่น้องพ่ออยู่แต่ยามแลงแดดอ่อนๆเอาลุกขึ้นอืมมันแม่มาหดผักพี่น้องสายปาน
เอ้ยจะมาจะใส่ลูกสบายดีเนี่ยพี่ลูก
มาพี่ยังยังยัง
สบายดีบ่ลูกบ่
ยัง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 
สบายดีแม่ใหญ่ เอิ้นแม่ใหญ่เบิ่งลูก
นี่แม่สบายดีเบิ้ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าจะขู่ทุกคนเด้อ
อืม หดผักพี่น้องยามแลง
อดผักดกหญ้าออกจากผัก
ผักอีหยังฮะ
ผักคะน้า
ผักคะน้าบ่
ผักกาดดอกเออ
เอา
นี่คะน้านี่ผักปัง
ผักปัง
ข้าวโพดอกหมากอันเด่นกะเพราหลายอย่าง
อืมกระโพดพี่น้องผักอันนี้ติดเฉยเนาะอันเอนิ้งเนาะเอามาให้พี่น้องผักอีหยังวะผักอีตู่อืมนี่ก็อันนี้ก็แล้วเกลือปลาเนาะพี่น้องเนาะแม่มาถ่ายคลิปมึงจากบาทพี่มานั่งนั่งนั่งว่าอยู่พี่เจริญมึงนี่มันจะงามเฮ้ยอีพอสบายดีเบิ้ง
สบายดี
เกลือปลาเนาะ
<laughs> สิเกลือปลา <laughs> ปลากับบ่ใหญ่จักเทื่อ
มันหัวอาหารมันมิดหน่อย
แม่นสมโอ
หรือว่าจะไหนเขาต้องเกลือมิดใหญ่กว่านี้บ่
้อีหลาที่มาสบายดี
ก็มันก็พอดีแล้วเนาะ
อีหลาที่มาบ่สบายดี
ปลาเนาะ
สายป่าน
สายปาน ยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่
<laughs> มื้อนี้มีแนวสิมาให้อีแม่เนาะ
ยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่
ของขวัญปีใหม่ <laughs> เงียบวะ
เอ้ยใจ
เงียบแล้วแล้วตั้งกล้องไว้ก่อน
เอ้ย
อีแม่กับอีพ่อคือกันเนี่ยพอดีนั่งนำกันเลย
เรานุ่งเสื้อ
เอ้ยพอดีมุมดีเนาะ <laughs> อีป่าน
อืมมันก็โผล่งะ
อ้าย ไปนั่งเจ็บหลุดแล้วค่อย
อยากเป็น
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกีทุกคน
สบายด สบายดีอ่ะสบายดี
มื้อนี้เนื่องในโอกาสอันวันปีใหม่ลาวพี่น้อง คือว่า วันสงกรานต์เนาะ บ่าวน้อยก็เลยว่า มีของขวัญสิมาให้อีพ่อกับอีแม่เนาะ สิเป็นหยังก็ยังบ่รู้
อ่า
รู้อยู่บ่ บ่ปาน
เออ
<laughs> อ่ะเอาของขวัญก่อน
อิหยังเลยของขวัญ <laughs> อ่า
ดุดอยู่
<laughs> อือ อือ
ใช่เลย ใช่เนาะ นี่
<laughs>
ของขวัญวันปีใหม่พี่น้อง
อืม ควร
อ่ะอีพอเอาสำนีก็พอเลย
<laughs>
อ้าวอีแม่
โอ้ขอบใจได้หลายขอให้มีความสุขปีใหม่ <laughs> ใช่ว่าเจ้าบ่มีเงิน
พ่อบ่บ่สิบพัน
<laughs> ก็พอได้เลยเนี่ยว่าบ่มีเงิน
คนอีพ่ออีแม่สามพันอีพ่อสามเอออีพ่อสิบพันซะเนาะ
อืม
ไปซื้อกาแฟสิบสองเลยฮะ
<laughs>
บ่แม่นเนาะพี่น้องโอ้ยเฮ็ดหยอกเพิ่นซื่อๆแทนแทนแทน
เออ <laughs>
มีของขวัญเนาะ เงินพี่น้อง ให้นับเบิ่งก่อนว่าเท่าไหร่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ สิบห้า
โอ้
หมื่นห้าพันเนาะพี่น้อง
โอ้ใช่ว่าบ่มีเงิน
ตัวนี้นี่ เงินจาก TikTok นะนี่มันเงิน YouTube แล้วนี่
ว่า
อืม
อืม
ครั้งแรกที่ข้อยได้เงินจาก TikTok
ว่า
ถ้าแต่เฮ็ดมาบ่เคยได้จากเทื่อ
เออ
ก็เฮ็ดงานนั่นแหละพี่น้องเลิกเที่ยงคืนก็บ่ได้นอนมาไลฟ์สด
เออ
มันต้องไลฟ์หนึ่งชั่วโมงประมาณสิบบัตร บ่น้อยไลฟ์สดแน่นะแต่ว่าตอนนี้ บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ
คือบ่ได้เฮ็ด
เดือนก่อนตอนนั้นโอ้ย อ่า ถ่ายคลิปมาแล้วยามกลางคืน ตัดคลิปลงแล้ว แล้วก็มาไลฟ์สดต่อ <laughs> จนบ่ได้นอนพี่น้อง เพื่อหาเงินเนาะ หาเงินหลายๆทาง แต่ก็ใช้หลายอยู่ดี บ่พอดอกพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยเก็บเงินบ่ได้
อืม
ครั้งแรกในชีวิต ของการเล่น TikTok <laughs> ได้เงิน
อืม
โคตรภูมิใจเลยพี่น้อง เขาให้มาหมื่นหกพันเนาะ ที่บ่าวน้อย
อืม
อ่า
ก็ดี
เด่นนะ บ่าวน้อยเฮ็ดงานนะ ก็เลยว่า โอ้ บ่คิดว่ามันสิได้ ก็เลยเอาเงินนี่ให้พ่อกับแม่เนาะ เป็นเงินที่บ่าวน้อยภูมิใจแรงพี่น้องเอ้ย ได้จาก TikTok นะ
ใจหลายๆเด้อ
ก็จำนวนหลายเดะ
<chuckles>
หมื่น
ก็ขอบใจตั้งใจเฮ็ดงานให้ดี
หมื่นหกพัน คันเป็นเงินลาวก็สี่ล้านได้บ่แม่ ห้าล้านพู้นเนาะ
ห้าล้านพู้น
แต่ว่าบ่าวน้อยเก็บไว้พันหนึ่ง <laughs> เก็บไว้พันหนึ่ง แต่ว่าสิให้อีพ่อกับอีแม่หมื่นห้าเนาะ โคตรภูมิใจเลย นี่ๆๆ เดี๋ยวให้แบ่งให้พ่อกับแม่ก่อน เอาให้อีแม่หมื่นหนึ่ง
อือ <laughs>
ให้อีพ่อไว้ใช้ห้าพันเนาะ ของขวัญปีใหม่
โอ้ ขอบใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงมีความสุขความเจริญ
ดีใจอยู่บ่
เออ บ่ให้มีบาปมีเวร
ก็ <laughs>
<laughs> ตอบแทน
สิสร้างขอขมากับ
อืม
มื้อใดบางๆพู้นแหละสิกับเอื้อยเนาะ ขอขมาพ่อแม่ยามปีใหม่ปีเมือง ก็บ่ค่อยได้ให้พี่น้องเอ้ย นานๆทีสิให้ เพราะว่าบ่าวน้อย มันก็รายจ่ายหลายเนาะ ก็โฮมเงินเพื่อสิได้แต่ละเดือน
พอได้ให้ก็ รายจ่ายก็ภาระก็ได้จ่ายช่วยกัน
ภาระ เราก็ได้จ่ายช่วยกัน เพราะว่าซื้อหยังซื้อหยังอยู่ในเรือนหั้นนะ
จ่าย หยังก็มันก็มีภาระหลายอย่าง จักบุญจักนั้นจักนี้จักซื้อ
อืม
นับแต่เฮ็ดนา
ตอนนี้ก็บ่มีดอก พี่น้อง
อืม
มีตัวนี้พอดีให้พ่อกับแม่เลยซะ
เฮ็ดนี่ก็จ่ายช่วยกันเบิด
หาใหม่พี่น้องเอ้ย สิพยายามถ่ายคลิปนี่แหละ โอ้ เสียงกบเสียงเขียดเนาะ
อืม ฝนตกบางเช้า
พอดีให้พ่อกับแม่ใช้ไว้เนาะ ที่ที่มี
เอามือข้อยเบิดติ คือสิแพงวะ
เอฟ ซี อยู่เคียงข้างกันมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ คอยเบิ่งคลิป คอยสนับสนุนบ่าวน้อยเนาะ ก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อ ฝากเบิ่งโฆษณาคลิปบ่าวน้อย แล้วก็เบิ่งคลิปให้
ฝากแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดนๆแหน่เนาะ
ฝากเบิ่งให้
บ่าวน้อยอาจสิ
พี่น้อง
ฟังเบิ่งให้บ่าวน้อยแหน่เด้อ แม่ก็ทางนี้ก็ห่วงบ่าวน้อย บ่าวน้อยจ่มแม่จ่มเรื่อยๆ <laughs> ว่าอยากให้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
อันนั้น เขาเจ้าแบบส่วนหลายเขาเจ้าสิเบิ่งแบบแป๊บเดียวเนาะคลิปบ่าวน้อยมันก็
แม่น
โฆษณาบ่ค่อยขึ้นหรือว่าจั่งใด ก็ฝากพี่น้องเบิ่งให้จบคลิปแหน่เด้อ ฝากนำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกสุคนเนาะ
แม่น แม่น
ก็ให้พ่อกับแม่ส่ำนี้แหละพี่น้อง โคตรภูมิใจแหละเงินก้อนแรกจาก TikTok ที่บ่าวน้อยเฮ็ดได้เนาะ คันซั้นคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องก็ฝากก็ขออั่นสบายดีปีใหม่เขาว่าจั่งใดวะ
สบายดีปีใหม่สวัสดี
ปีใหม่ลาวเนาะ ปีใหม่ลาวก็ขอให้
บ่
เอฟ ซี ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้
แม่
อ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ขอให้มีความสุขเด้อ
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อปีใหม่ปีเมือนนี่ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายเด้
บ๊ายบาย
อ
ขอให้โชคด
บ๊ายบายี
ปีใหม่โชคดี
ดีใจอยู่บ่
ปีใหม่ดีใจ
โอ้ยนั่งกกถั่ว
เอ้ย
ไป
ตัวกับความงาม
โอ้
เห็นบ่นี่
ปลาก็มันอยู่โตง่ายๆวะ